ยักษ์คุณธรรมสูงส่งกุมภกันหลงเล่ห์กลลวงทศกัณฐ์ในการเข้าร่วมศึกสงครามยืดเยื้อช่วงชิงนางสีดา สู่จุดจบของยักษ์แห่งกรุงลงกา ร่วมบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของศิลปะโขนเฉลิมพระเกียรติ โดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ตอนกุมภกันทดน้ำ 5 พฤศจิกายนถึง 5 ธันวาคมนี้ ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
5 ธันวาคมของทุกปีเป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติ แต่คุณรู้ไหมคะว่าวันที่ 5 ธันวาคม ทั่วโลกได้กำหนดให้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง นั่นก็คือวันดินโลก เพื่อประกาศพระเกียรติคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้ทรงมุ่งมั่น ศึกษา พัฒนา การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรดิน อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญ และคุณค่าของทรัพยากรดิน วันที่ 5 ธันวาคม วันดินโลก